เบาหวานความดันไขมันครบทุกอย่าง35ค่ะชื่อยายเสรีเสกผู้เขียวอายุ67ปี รู้ไปทำงานมันเหนื่อย มันหิวก่อนเพื่อน มันหิวเข่ามันสั่นแล้วก็เหงื่อแทกไปตรวจน้ำหมอสมอเพิ่นว่ามันกลุ่มเสี่ยงมันก็เลยให้ไปหาหมอเป็นเบาหวาน รับยาแล้วกินไปกับโดนมาพี่เด็กค่อยเป็นไหลค่อยให้ยานื่นเพิ่มมาโดนมาก็เพิ่มว่าความดันอีกเป็นสุย่างมา มันปวดหัวเครียดนี่ขึ้นจ้ะ ย้ำไปหาหมอให้ขึ้นดี นมเปรี้ยวนมอย่างแต่มันก็มีผลข้างเคียงอยู่เบาหวานขึ้นเขาก็บ่ให้กินย่างหวาน ลูกสาวกินมาตลอดแม่กินตัวนี้เบิ้งมันดีอ๋อยบ่ได้กินข้าวอ๋อยบ่หิวข้าวคือเจ้าก่อนที่มากินตัวนี้นี่แม่กินนั่นข้าวยามมื้อคืนตี 1ตี 2ทุกมื้อเลย กินตอนเช้ากับตอนเย็นบ่หิวจ้าเตี้ยมีลูกกินมื้อเดียวเพราะว่าบ่กินข้าวแลงมื้อนั้นกินข้าวกับบ่ที่กินหลายคือเก่าวันนี้ไปหาหมอเขาก็ว่าคุณยายลดยาให้เพราะว่าเบาหวานบ่ขึ้นจ้า2 ครั้งแล้วก็มีบอกว่าบ่ให้กินยาหลายแล้วให้ลดยาให้จ้าลดยาให้ ลดทั้งยาฉีดลดทั้งยากินหูบัดนี้ต้องขึ้นคักๆบัดนี้ว่า ไปรอบรุ้น ลงอีกหลายเอาเก่า มันก็เลยว่า คุณแม่ลดหมดทุกอย่างเลยหมอบอก อันนี้ก็กินแล้วกันมันมีแห้งมันไม่ได้อยากเขามันอิ่มคือเขานะอยากกินอีกแม่แซ่บเลย